ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ ทั้งคนคุย คนโสด คนมีคู่ และคนมีประเด็น คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ไปดูกันค่ะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของความรัก Page of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน King of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู Queen of Wands Ace of Wands The Temperance Queen of Pentacles ชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กัน มังกร Three of Wands Ten of Swords Page of Wands Three of Pentacles ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรัก สำหรับคนมีคู่ คนที่กำลังมีความรัก King of Wands และ Queen of Wands บ่งบอกถึงการที่คุณทั้งคู่เป็นคู่กัน เป็นคนที่มีอุปนิสัยใจคอ และมีความคิดความอ่านไปในทางเดียวกัน ต่างคนต่างมี passion มีความมุ่งมั่น และมีเหตุผล มีความตั้งใจมากๆในความสัมพันธ์นี้ ขอแสดงความยินดีกับคู่รักที่ผ่านมาพบคลิปนี้ คุณกำลังจะเจอคู่รักของคุณ คนที่มีอุปนิสัยใจคอคล้ายใกล้เคียงกับคุณทุกอย่าง มองโลกไปในทางเดียวกัน มีศีลเสมอกัน มีหลายๆอย่างที่เหมือนกัน Page of Cups บ่งบอกถึงการที่คุณทั้งคู่เมื่อพบเจอกันแล้ว อยากจะพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น คุณและเขาต่างทำให้กันและกันรู้สึกถึงการอยากจะมีความรักได้อีกครั้ง ความรักที่อาจจะเคยแทบจะตายไปแล้วในหัวใจของคุณกำลังเติบโตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง Ace of Wands คือการ growing grow up การพัฒนาความสัมพันธ์นี้กำลังเติบโตไปอย่างสวยงาม ขอแสดงความยินดีกับคู่รักที่ผ่านมาพบคลิปนี้ สำหรับคนโสด คนที่กำลังมีคนคุย Three of Wands บ่งบอกถึงรักทางไกล รักออนไลน์ รักที่กำลังเริ่มต้นทำความรู้จัก เปิดใจให้ใครเข้ามาในความสัมพันธ์ เปิดตัวเองออกมาจากสิ่งที่เคยผ่านมา ความเจ็บปวดที่ผ่านมาในอดีต จนตอนนี้คุณมีความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงมัน อยากจะออกมาจากความเจ็บปวด คุณเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองและรักตัวเองมากขึ้น Nine of Pentacles บ่งบอกถึงการที่คุณมีพร้อมแล้วในทุกๆด้าน คุณมองเห็นคุณค่าของตัวเอง และคุณพร้อมแล้วที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามาในความสัมพันธ์ ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนโสดและคนที่กำลังมีคนคุย คนที่กำลังจะเข้ามานั้น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี และเป็นสิ่งที่ดีที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ หรือคุณทั้งคู่ต่างเห็นคุณค่าของกันและกัน สามารถพัฒนาความสัมพันธ์นี้ได้ไปเป็นคู่รักได้เช่นกัน และสำหรับคนที่กำลังมีประเด็น Ten of Swords ความรู้สึกเสียใจ รู้สึกถูกทำลายความไว้ใจ เกิดประเด็นขึ้น มีปัญหากันขึ้น เหมือนเขานอกใจคุณ เหมือนเขามีใครอีกคนเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาเปิดใจให้ใครเข้ามาในความสัมพันธ์ และคุณทั้งคู่กำลังมีประเด็นกัน ใครบางคนกำลังเศร้าเสียใจอยู่กับเหตุการณ์นี้ หรือไพ่อาจจะเป็น vice versa อาจจะเป็นคุณหรือเขาเองก็ได้ ที่กำลังรู้สึกถูกทำลายความไว้ใจ และรู้สึกเสียใจมากๆ ไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงในความสัมพันธ์นี้ต่อไป ตัดจบกันแล้วจริงๆหรือเปล่า Page of Wands บ่งบอกถึงการที่คุณกับเขาจะได้ปรับความเข้าใจกันสำหรับใครที่ขาดการติดต่อไป หรือเงียบหายไป เขาจะติดต่อกลับมา แต่ในความสัมพันธ์นี้อาจจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เพราะว่าในความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไว้ใจไม่ได้ หรือจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ด้วย แต่สำหรับท่านที่กำลังกังวลว่าจะจบกันจริงๆหรือเปล่า และเขาจะติดต่อกลับมาอีกไหม ไพ่บอกมาว่าเขาจะติดต่อคุณกลับมา เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ